รักและห่วงใยสุขภาพคุณกับโรงพยาบาลรามคำแหง สวัสดีคุณผู้ชมชาวคลับมันตราทุกท่านนะคะ วันนี้เอิงพาคุณผู้ชมมาร่วมห่วงใยสุขภาพเช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้มีนวัตกรรมใหม่นะคะ ในการตรวจระบบทางเดินอาหารมาฝากกัน นั่นก็คือการกลืนกล้องแคปซูลนั่นเอง จะเป็นยังไงคุณหมอรอให้คำแนะนำอยู่แล้วค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเอิงก็อยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินอาหารนะคะ แพทย์หญิงสรรพจน์โคมทองค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอิง
ค่ะ คุณหมอคะเดี๋ยวนี้มีวิธีการตรวจระบบทางเดินอาหารยังไงบ้างคะ เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการกลืนกล้องเข้าไปในระบบทางเดินอาหารเราด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะการตรวจระบบทางเดินอาหารส่วนใหญ่ที่ทำกันในปัจจุบันก็คือการตรวจส่องกล้องกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีกล้องแคปซูลที่จะสามารถเข้าไปถ่ายภาพในลำไส้เล็กได้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วความละเอียดของการตรวจด้วยกล้องที่กลืนเข้าไปเนี่ยค่ะ ละเอียดมากน้อยขนาดไหนคะ แล้วก็สามารถตรวจวินิจฉัยโรคอะไรได้บ้างอะคะ
การตรวจด้วยกล้องแคปซูลเนี่ยละเอียดกว่าการตรวจลำไส้เล็กในอดีตมาก ในอดีตเนี่ยเราตรวจลำไส้เล็กโดยการเอ็กซเรย์แล้วก็กลืนแป้งแล้วก็ถ่ายภาพไปเรื่อยๆ ซึ่งโอกาสที่จะตรวจเจอความผิดปกติเนี่ยอาจจะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ไอ้กล้องแคปซูลเนี่ยบางการศึกษาเนี่ยพบว่ามีประสิทธิภาพสูงถึงอาจจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมแล้วตรวจรักษาโรคอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
แล้วก็ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเอามาวินิจฉัยโรคในลำไส้เล็กนะคะ เช่นกรณีที่คนไข้มีเลือดออกในระบบทางเดินอาหาร มีการตรวจอุจจาระแล้วสงสัยจะมีเลือดปนออกมา หรือมีภาวะซีดจากการขาดธาตุเหล็ก โดยที่ตรวจส่องกล้องกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่แล้วไม่พบความผิดปกติค่ะ
อืมค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็นับเป็นนวัตกรรมทันสมัยอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ ที่ทำให้เรารู้เท่าทันโรคที่เกิดในระบบทางเดินอาหารค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เอิงมีเรื่องราวที่จะมาห่วงใยสุขภาพคุณเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ